ครับสวัสดีครับบ้านเฮาเหล่าล้อครับ
คือมีไฟส่องทางฝนตก นามะเฟือง ที่พ่อใหญ่เฒ่าพาลัดไป ลัดลงไสก็จำบ่ได้ ซอยนี้อยู่บ่ บ่แม่น มีคอน ซอยนี้ มค9 โอ้ มองดีครับ ติดตลาดเลยเป็นร้านแล้ว รู้สึกว่าเส้นนี้มีแต่เฮ็ดถนนเนาะ มามื้อนี้ แม่นบ่พ่อ จริงๆ ถ้าเฮาบ่ได้นั่นหลายอีหลีนี่ เฮาจักชั่วโมงฮอดพ่อ 4 บ่
3 ชั่วโมง ถ้าจะไปโคราช
พักแบบบรรยากาศแบบ บ้าน กับทงไฮ่ทงนา เราจ้างคนบ้านให้คือเก่าบ่ ย่า ให้จั่งใดให้ เอาเงี้ยแล้วจัดการให้มันบ่ ให้ไง
ไปกลับไปแบบ หาจังหวัดครับ จุดห้าจุด
โอ้นี่เขาตกกาบางคนก็เห็นบ้านแล้วซั่นเด้ บางตะเวนก็ได้ตัดเขาทิ่ม
ใส่เครื่องพ่นเนาะ
อะ
ใส่เครื่องพ่นพ่นเนาะ
โอ้เดี๋ยวนี้ใส่เครื่องพ่นแล้ว
คนรับจ้างพ่นรับจ้างมา
เดี๋ยวเรามีทุกแนวบ่ <laughs> ไก่ย่างแต่ไม่มีคน นึกถึงร้าน พ่อได้ไปกินน้ำเขาบ่ก่อนที่ว่าเขาไปในอุดรหนองบัวแหม ยายแดงพาไปกินแหมพ่อได้ไปนำเพิ่นบ่ ที่ว่าเขาที่เขาคิวบักยาวได้กินน้อยๆอย่างก็ไปนำกันบ่บ่ <laughs> ที่ว่านั่งแอร์น่ะ ไอ้อ้นไปนำเออ นมยายเลาบ่มีกินเลยเด้อเลาว่าเลาขาดนมหลายมื้อ สีส้มๆเป็นกล่อง เดี๋ยวน้ำเหล้าดอก <laughs> น้ำเหล้า เราขายรถไถเขาเราเสียของเขา10,000หลานชายให้6,000ขายรถไถคันนั้นเหรอแหมของน้องลุงชายแหม ฮะ
แค่นี้ใจเรา
เออ ขอตาขอซื้อแล้วบ่ให้พรมือหลานชายเอาให้ ว่า ขอตาขอซื้อก็บ่ให้
บ่ได้มาใส่กัน
บักก้อ กับบัก นะลูกไม่เรียนน่ะนะ มันมีสองคันมันสิไปไว้คันหนึ่งจอดไว้หน้าคันหนึ่งค่าขี่ไปหม้องใดมันก็ถิ่มไปหม้องหั้นจั่งซี้แหม ตอนแรกว่าสิให้เลา10,000ห่ามึงว่าซั้นว่า ให้กู6,000ให้เขา6,000ก็เอาโลดเออก็เลยว่ายายมันให้เท่าใดก็เอาโลดมันใช้เวียกมันอยู่ตลอดเวลา จั่งให้มันมาหดน้ำอ้อยจั่งซี้มันเอาแค่ค่าแรงมันบ่เอาค่าหยังไงให้มันโลดลูก มันก็ขี่มาขอมาเบิ่งนาให้ตลอดเนาะ แดงมันชำนาญแล้วเนี่ยมันไปตัดอ้อยได้กับเวียนาง <laughs> ข้อยก็สิเฮ็ดเป็นอยู่แต่ข้อยเอง <laughs>